สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ หนึ่งกับสี่ สามกับหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า นะคะ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด นะ หนึ่งสี่สอง ศูนย์สี่หก สี่สามหก หนึ่งสามเจ็ด นะ จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง สี่หกหกสี่ หกสามสามหก เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อันนี้เราจับกลุ่มข้างหน้านี้ให้เด้อ ถ้ามันจะมากลุ่มท้ายก็นี่ เก้าสองสองเก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าหกหกเก้า หกสองสองหก เด้อ นี่ นี่นี่มันชอบมานี่ นี่ นี่ตัวสุดท้ายนี่มันชอบลอยมา ต่อไปพิเศษ ห้ากับเก้า สามกับเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด จับคู่ก็ห้าเก้าเก้าห้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด สามเจ็ดเจ็ดสาม นะคะ หกเก้าสาม สามห้าเก้า แปดสามห้า เจ็ดเก้าสาม เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ ต่อไปปกติ สี่กับเจ็ด สามกับหก สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกเจ็ด เจ็ดสี่สอง สี่สามหก หกสี่เจ็ด สี่เจ็ดสาม จับคู่ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่สามสามสี่ เจ็ดหกหกเจ็ด เนาะ นี่ ถ้าไม่งั้นก็ศูนย์สามสี่ สามหกเจ็ด สามสี่เจ็ด เนาะ หนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่หก ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ ไม่งั้นก็หนึ่งสี่เจ็ด สี่เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ด ต่อไป วี ไอ พี หนึ่งกับสาม หกกับเก้า สามศูนย์สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกเก้า หนึ่งสามหก สามหกเก้า หกเก้าหนึ่ง สามเก้าหนึ่ง เนาะ ถ้าจับเลขกี้ก็นี่ นี่ หนึ่งสาม หนึ่งสามเก้า หนึ่งสามห้า เก้าห้าเก้า สามห้าเก้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ แต่ที่เราเน้นจริงๆก็คือหนึ่งกับสี่ สามกับหกนะวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ